เขามาขอไกล่เกลี่ย เขาบอก เขาอยากไกล่เกลี่ยเขาอยู่ไกล เดี๋ยว กินน้ำก่อนนี่โอวัลตินเย็นป่ะ
อืม
เครื่องดื่มอหย่างเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อน เดี๋ยวผมเล่าเรื่องฟ้อง ขอโอวัลตินเย็นหน่อยครับ
เพราะเราบ่เคยกินเบิดไปเลยไป
อ้าย19 เนี่ย
พี่โต้งหวัดดีด้วยครับ
ต้องบินบ่19
บ่รู้คือกันเบิ่งก่อน วางแผนมือต้องโอ้ยอย่าให้ข่อยไปขึ้นไกลปานนั้นหลายดอกมันสิลืม
เพราะว่า18อยู่นำกันไง
ผมสิเว้าให้ฟังครับพอดีผมลองฟ้องจริงๆก็เจอมาหลายล่ะแต่ก็อยากลองเบิ่งคือกันว่า คนเฮ็ดแบบเนี้ยมันสิมีความผิด แท้บ่ผมก็บ่เคยฟ้องบ่เคยขึ้นลงขึ้นศาลกับผู้ใด บัดทีนี้ผมก็เลยลองเบิ่งเพราะว่าคอมเมนต์ ก็เฮ็ดให้ผมรู้สึกว่า เรา เสียหายแล้วก็ เสียใจพอสมควร เมื่อเข้าไปอ่านแล้วก็มันก็บ่จบ ในตอนนั้นน่ะเนาะ แต่ตอนนี้บ่มีหยังหรอก ออกสื่อเอ่ยชื่อเอ่ยเสียงแล้วก็ว่าเราเป็นจั่งซั้นจั่งซี้เว้าไปในทางที่มันลบ ลบ ลบแบบติดลบ ผมก็เลยลอง หาทนาย แนวทางที่จะแบบ หาข้อมูลว่าคนคนเนี่ย user เนี่ยเป็นไผ ตำรวจ AI เขาเก่งเด้ครับสืบมือเดียวเขารู้เลย สืบมือเดียวเขารู้ว่าไผ แล้วทีนี้ก็ผมก็ยื่นฟ้องเขาก็ได้รับหมายศาลแล้วเขาก็ติดต่อมา หาทนาย นะครับทนายก็คุยมีฮอดอัดเสียงแต่พอดีผมใช้โทรศัพท์เครื่องนี้ไลฟ์สดอยู่ ส่งทนายเขาก็ส่งมาคือเป็นผู้ชายนะครับคนเนี่ยเป็นผู้ชายเคสแรกเนี่ยเป็นผู้ชายแต่เคสที่สองเป็นแม่หญิงเดี๋ยวผมสิเว้าต่อแต่เคสนี้เป็นผู้ชาย อยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัด นะครับ และก็ที่นี่ แต่ให้เมียเว้าเมียเป็นผู้รับสายเขาก็ยอมรับ ก็คือยอมรับแล้วเขาก็ว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้า โรคซึมเศร้าแล้วก็เขามาติดมาเบิ่งศิลปินมาเบิ่งคู่จิ้นมาเบิ่งอิหยังจั่งซี้แล้วก็ แบบ หักห้ามใจเจ้าของบ่ได้อิหยังจั่งซี้แหมแต่ว่าเมียเลาเว้าเดะแต่โตเลาเนี่ยเว้าอยู่ข้างๆนี่นะ เว้าอยู่ข้างๆหั้งบ่เว้า หั้งบ่เว้ากับทนายมีแต่ให้เมียกับลูกเว้า แล้วทีนี้ ผมก็ปรึกษากับแอนทนายก็ถามเฮาว่า เฮาสิให้เรียกร้องค่าเสียหายแล้วก็ให้มันจบคดีบ่ ก็เลยว่าผมก็เลยเดี๋ยวผมปรึกษาแอนก่อน ทีนี้ก็เลยมาปรึกษาแอนแอนก็เลยว่ามันเป็นเคสแรกที่ มันเป็นเคสแรกแล้วเราก็ไม่เคยทำแบบนี้ก็ไปให้มันสุด เอาก็เลยไปให้สุดกับศาลสินัดมาวันที่11ถ้าเกิน3ครั้งไม่มาเขาก็ สามารถที่จะแบบ เขาก็ต้องเขาก็หมายถึงว่าเขาก็แพ้ แต่ยังไงเขาก็แพ้อยู่แล้วเพราะว่าคือมันก็มีหลักฐานมัดโตเนาะว่าเขาสร้างความเสื่อมเสียให้กับเฮาซึ่งเฮาเป็นศิลปินเฮาเป็นคนสาธารณะเนี่ยเฮาคิดว่ากว่าเฮาสิมีชื่อเสียงได้จนถึงทุกมื้อเนี่ยเฮาก็ ลงทุนไปหลายเนาะแม่นบ่ล่ะเฮาก็สามารถเรียกได้ค่าเสียหาย แต่เขาสิมีให้บ่ก็บ่จัก <laughs> แต่ก็ไปให้มันสุด แล้วเคสที่2ก็เป็นผู้หญิงซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็ยังมีคอมเมนต์อยู่แต่หลังจากที่ผมฟ้อง หลังจากที่ได้รับหมายศาลเนี่ยแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์อยู่เด้แต่ว่าคอมเมนต์ ดี ส่วนดีกับส่วนดีเพราะส่วนที่มันบ่ดี เราได้ยื่นฟ้องแล้วแล้วมันก็เกิดขึ้นแล้ว นี่แหละฉะนั้น โซเชียลมันเป็นอหย่างที่เราต้องระมัดระวังในบางครั้ง บางสิ่งบางอย่างเราอย่าปล่อยใจให้มัน เขาเอิ้นว่าไงล่ะ อย่าปล่อยใจให้มันเลย คือพยายามที่จะมีลิมิต เพราะบางครั้ง คันมันผ่านมาเนี่ย คำเว้าของเราเนี่ย คอมเมนต์เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนว่าคอมเมนต์เนี่ยก็เปรียบเสมือน เป็นคำเว้าเนาะ สิ่งที่พวกเราคอมเมนต์เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนเป็นคำพูดคำพูดถ้าเราพูดออกมาแล้ว มันเป็นนายของเรา เราต้องรับผิดชอบกับคำพูดตัวเอง ไว้ปากเสียศีลไว้ตีนตกต้นไม้ ปลาหมอตายเพราะปากอันนี้มันเป็นเรื่องจริง